แม่สวยหรือยังก้อย
นายเธอแต่งตัวไปไหนเนี่ย
ไปดูหมอลำ
ฮะ
ไปดูหมอลำ
ไปดูหมอลำแต่งขนาดนี้เลย
อืม
ไม่ต้องแต่งของเธอ
อะไร
จะไปแต่งตัวปกติไม่ต้องขนาดนี้
ก็ปกติ แต่ก็ขอทาคงทาครีมลงโลชั่นก่อน
อืม
จะได้แบบยั่วๆนิดนึง หอมไหม
แต่งชุดกีฬาก็หอมต้องถึงแต่งนี่แล้ว
อะไร ยิ้มทำไม
หมันเขี้ยว
มันเขี้ยวอะไร
จะไปดูหมอลำจริงมั้ย
ก็ไปดูหมอลำทำไม
เอาไม่ต้องไปดูหรอกมั้งไม่ไปแล้วถ้าเธอแต่งขนาดนี้เขาก็ไม่ไป
ทำไม
ไปขนาดนี้เธอขึ้นโชว์ได้เลยเนี่ย
ก่อนที่จะไปก็ต้องบอกโปรก่อน เมื่อกี้เขาเอฟไม่ทันแล้วเขาก็เรียกร้องมาเราเปิดแค่ร้อยห้าสิบชุดใช่ไหม
อืม
เขาบอกว่าขออีกหน่อย เพราะว่าเมื่อกี้คนเขาดูไลฟ์สดย้อนหลังเขาไม่ทัน
ครับ
โลชั่นน้ำหอมน้องเกียว
ครับ
หลอดละสามร้อยเก้าสิบบาท
อืม
แต่วันนี้นะคะ ใครที่ซื้อสามหลอดสี่ร้อยเก้าสิบบาท
คุ้มมาก
หนึ่งหลอดสามร้อยเก้าสิบ วันนี้สามหลอดอ่ะที่รัก
สี่ร้อยเก้าสิบบาทครับ
สี่ร้อยเก้าสิบบาท
ใช่ครับ
นี่เลยค่ะทุกคน หนึ่งหลอดสามร้อยเก้าสิบ
อืม
วันนี้ใครซื้อสามหลอดสี่ร้อยเก้าสิบบาท รีบพิมพ์สนใจเลย
ใช่ครับต้องรีบครับ
ให้อีกห้าสิบคนเท่านั้น
ครับผม
ให้อีกห้าสิบคนนะคะ
โอเค
ตามคำเรียกร้องนะคะทุกคนพิมพ์สนใจ
เป็นสี่ร้อยเก้าสิบ
สี่ร้อยเก้าสิบ
ได้ไปสามกล่องเลย
ได้ไปสามกล่อง
ไป
ใช่ ไปไหน ไปไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหน
ครับใส่ชุดสูท
อุ๊ย
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นิลุยนะคะ วันนี้จะมาพูดเรื่องจอ แอล อี ดี กับฉากหมอลำพี่น้องขาอ่ามีคอมเมนต์หนึ่งนี่ เพิ่นบอกว่า ปีนี้มีแต่จอ แอล อี ดี คือบ่เฮ็ดฉาก คือบ่ลงทุนแน่ว่าซั่นป๊าดพี่น้อง อย่าว่าจอ แอล อี ดี บ่ลงทุนเถาะจอ แอล อี ดี นะแฮงลงทุนหลาย คือแต่ละปีเฮาก็จะเฮ็ดฉากมาเรื่อยๆเนาะบานก็เลยคุยกัน ในปีนี้ว่าเฮาอยากปรับเปลี่ยน อ่า ระบบเวทีใหม่ อยากปรับเปลี่ยนแนวใหม่บ่ให้มันซ้ำเก่าสิเฮ็ดจั่งใดแพรวพราวว่าใส่แต่จอจอ แอล อี ดี ดีบ่เพิ่นว่าก็เลยเฮาก็เปรียบเทียบใส่กับฉากเนาะพี่น้องสำหรับวงของเรานะคะ เวทีน่ะ เราก็คือจ้างเข้ามาเวลาเราขึ้นฉากเฮาก็ขึ้นจ้างคอนวอยขึ้น เป็นงานละแล้วก็การทำฉากแต่ละปี ค่าจ้างเฮ็ดฉากน่ะคือสองแสนทั้งอุปกรณ์ทั้งค่าจ้างสองสองแสนถึงสามแสนในการทำฉากแต่ละปีนะคะ แล้วเขาก็มาจ้างเพิ่นขึ้นอีก แล้วทีนี้พอเวลามันถูกฝนเขาก็มองว่า อ่า การเก็บการเดินทางไปน้ำและถือฝนน้ำแล้วมันทำให้ฉากเราพัง พังเยอะมากบานบางงานที่เข้าไปนี่ ฉากมันหักมันหยัง อาที่เขาออกงานยาวๆเขาก็บ่ได้มีเวลาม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 าสั่งเปลี่ยนใหม่แม่นบ่เราก็มองว่าเจ้าภาพย่านเจ้าภาพเพิ่นบ่คุ้ม อ่าเขาก็เลยเปลี่ยนเป็นใส่จอ แอล อี ดี ฟังดีๆเลยค่ะ ฉากแต่ละปี สองถึงสามแสนบาท แต่ว่าจอ แอล อี ดี ลงทุนล้านกว่าบาทพี่น้องค่ะ ตาคาจอกับค่าไฟ คือปีที่แล้วเราซื้อแล้วเกือบล้าน ปีนี้เฮาซื้อเพิ่มล้านกว่าบาทเทิงจอเทิงไฟ อันใดลงทุนหลายกว่ากันหมดเจ้าว่า แล้วใช้งานไปไม่ใช่ว่ามันจะไม่สึกหรอนะ คือถ้าจอจอน่ะ มันจะมีขนาดของมันใช่ไหม ถ้าจอตัวนี้เสียพัง เขาก็ได้ซื้อมาเปลี่ยน แล้วก็ซื้อมาเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆ แต่ว่าข้อดีของจอ เราก็มองว่า คือทีมจอทีมไฟเพิ่นก็ขึ้นอยู่แล้ว เขาไก่เพิ่นรับผิดชอบละกะ เสียค่าจ้างให้เพิ่นขึ้นเพิ่มให้เฮาจังสีนะค่ะพี่น้อง แล้วก็ เฮาอยากได้ฉากใดสมมุติว่า ปีนี้เฮาโชว์นี่ จากนี้ไปฮอดปีใหม่นี่เฮาโชว์นี่เฮาก็เปิด ฉากนั้นขึ้นมา แล้วมันก็สิเต็มเวทีละปีนี้ใส่โชว์นี่เฮาก็เปิดอีกฉากหนึ่งขึ้นมา อยากได้ฉากใดเฮาก็เปิดเอา แต่ คนว่าบ่ลงทุน พี่น้องขาก็สิอธิบายให้ฟังว่า ซื้อจอเบิดหลายกว่า ซื้อจอเบิดหลายกว่าเฮ็ดฉากพี่น้อง ปีนี้ลงลงทุนล้านกว่าบาทก็คือให้ให้พ่อเฮียนไปซื้อเลยทั้งจอทั้งไฟ ทั้งอย่างลงเพิ่มเพราะว่าถ้าเราใช้แต่จอเราก็ต้องซื้อไฟเพิ่มนะคะ บาน มันก็เลยลงทุนหลายจักหน่อยสำหรับคอมเมนต์นี่เด้อที่ว่า เฮาบ่ลงทุนเลย พี่น้องจอ แพงกว่าฉาก นะคะก็ขอบคุณทุกคนที่ติติงกันเข้ามาคือแบบแสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะคะอันนี้ลุยกลับมาอธิบายให้ฟังซื้อว่า ลงทุนปีนี้ลงทุนเยอะกว่าทุกปี เพราะว่า ฉากอะ สูงสุดมากสุดที่เราทำก็คือสองถึงสามแสนบาทต่อปี แต่ว่าจอ ลงทุนเป็นล้านพี่น้องคะ อันใดลงทุนหลายกว่ากันพี่น้องคะพิจารณาเบิงสำหรับคนที่บ่เข้าใจเนาะ โอเคนะคะ
ทีมงานแพรวพราวแสงทองครับ วันที่สามที่ผ่านมาเฮากะได้มาทำการแสดงอยู่ในสถานที่ตรงนี้ ถือว่าเป็นหมอลำพีหมอลำนองมื้อนี้ทีมงานของเฮานะครับ ตามจริงเฮาได้ทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับผมบัดนี้ทางคณะเจ้าภาพของเฮาขอเลื่อนไปเป็นวันที่แปดก็เลยประจวบเหมาะกับทางทีมงานพี่ไก่พร้อมทั้งคุณบอลเล่ได้เปิดมานทำการแสดงอยู่ณโรงเรียนบ้านคึมชาติตาดบกศรีสมพร ทีมงานของเฮาก็ได้มารวมครับได้ให้แม่นิลุยทักทายพี่น้องเฮาจักหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
เมื่อวันที่สามที่แล้วก็ได้มาแต่ว่าบ่ได้ขึ้นเวทีเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
มื้อนี้ก็เป็นเกียรติที่ได้มาเปิดงานให้น้องไก่กับบอลเล่ก็ถือว่าเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องครับปีนี้ก็เป็นปีที่สองที่ได้มาปีที่แล้วก็มาปีที่แล้วทำการแสดงอยู่วัด
ครับ
ปีนี้ก็เป็นปีที่สองที่ลูกเต้าให้เกียรติมาเปิดงานนะคะก็ขอให้เฮงๆปังๆ
ครับ
ทำทำงานก็ขอให้ลุล่วงมีงานเขาหลายๆตลอดปีตลอดไปนะคะ
แม่นครับ เอาคุณตาสาธุ ลูกหลานพี่น้องทางเรื่องนกท่าคือกันครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็ถือว่าได้มายินดีนะครับน้ำหนองไก่และก็น้องบอลเล่น้ำ
แมนครับ
นะครับขอบคุณหลายๆบางวันที่สามนี่ก็ได้พ่อกันแล้วอาสวัสดียี่แม่น้ำเด้อมื้อนี้จะพากันเมาเด้อนะเวทีเด้อ
<laughs>
เออ เมื่อนั้นพ่อข่อยก็ยกในส้มเมื่อขี่มอไซค์เกือบบ่หอนเฮือนมื้อนั้นเมาหลาย
มือวันที่สองอ่ะมือวันที่สามหันบอก
นะครับ วันที่สามนะครับ ขันบ่เมาบ่แม่นแม่ อ่าว่าอย่าให้มันเกินหาทุ่มเด้อครับให้มันนอนหักอยู่นี่แหละ
<laughs> เอา
ครับก็ยินดีน้ำหนองไก่น้องบอลเล่นะครับขอให้มันหมาเฮงๆปังๆนะครับขอให้งานหลายๆในฤดูกาลนี้กันแล้วกันเนาะขอบคุณหลายๆครับ
ครับ ทีมงานของเราประเด็ตั้งโตตั้งโตเนี่ยแต่ข่อยกับผู้จัดการเนาะ เอาคุณแอน
ค่ะ สวัสดีพี่น้องสุภูสุคนนะคะวันนี้ก็มาร่วมแสดงความยินดีกับน้องสาวและก็น้องชายนะคะก็เป็นการเปิดฤดูกาลเนาะขอให้มันหมานปังๆเด้อค่ะเด้อ
ได้เว่าน้ำเขาอยู่ติ
ครับผม
คือมีแต่ผู้เก่าๆแต่เนาะขึ้นมาเทิงเวทีนี่
<laughs> ข่อยประกอบน้ำมูได้มือนี่
โอ้ยจำแม่นยางมาหลังเวทีมาถ่ายรูปซื้อๆก็ได้นะครับนะครับวันนี้มารวมยินดีครับกับน้องไก่วณิพากับน้องบอลเล่นะครับขอให้มี งานหลายๆปังๆตลอดปีตลอดไปกันแล้วกันครับวันนี้ให้พี่น้องได้ม่วนได้ซื้อน้ำกันวันนี้ศิลปินมากมายหลายท่านนะครับเฮาสิเบาๆหลายแต่ว่าเพิ่นสิได้ขึ้นมาผู้ละเครื่องเพลง
แมนครับ คนละเคือง
เออแล้วก็ลง
<laughs> กราบขอบพระคุณมากๆครับ
ครับผมครับ
ทาง เจ้าภาพเพิ่นว่าให้ทีมงานเฮาจากสามผลงานเพลง
สามผลงานเพลง
หลังจากนั้นก็จะเป็นพิธีเปิดว่าง่ายๆกระทะล่องถาประท่านนั่นแหละเออ
ลองทาประท่านกสิมอบเวทีให้ลูกให้หลานให้ทีมงานนั่น
เอามาลองจากเพลงตี
ลองให้พี่น้องฟังเพราะว่าโยย้อนฟ้อนบ่หันได้แม่ขาไป
เออ โอ
ไปย้กเครื่องมาใหม่
เออไปเฮ็ดมาใหม่มาสั่นทอ
สิได้ลงไปนั่งไปพักสะกอนสิมอบเวทีให้ลูกให้เต้าเนาะ
โอเคครับ อันนี้เดี๋ยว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 นี้เนี่ย
เอ้ยบักตามไปหยัง
ลงมาลองเพลงเอาฮอนซี่เพลงแรกหักสาวเสริมสวยอาจารย์คุณตาเพลงหยัง เอา เอาสมองมาน้ำเบามือนี่ เพลงใดก่อน
เศร้าสองเศร้าสองก็ได้
เอาสองแรงสองเอาฮะเขียว แล้วยังมี ลำเปล่า เออสามสี่ผลงานก่อนครับ เอาหักสาวเสริมสวยครับอาจารย์ว่าแต่คุณนี่ลุยลองล้อเมียพี่เผยอยู่แล้วหนบลองให้ไปฟัง เอาหักสาวเสริมสวยครับ